คือที่ตรงนี้ก็เป็นที่ บำเพ็ญ บำเพ็ญทุกขกิริยา ก็คือการ ทรมานร่างกายร่างกายโยมนั่งให้สบายเนาะโยมไม่ต้องไปพับเพียบก็ได้นั่งสบายแล้วแต่ เพราะว่า <coughs> เวลา เอ่ออยู่ใน เอ่อใครจะมาเหยียดซอยข้างหลังนี่ก็ได้นั้นใหญ่ <laughs> เอ่อ ที่ หลังจากที่ พระองค์ได้เสด็จออกบวชที่แม่น้ำอโนมาซึ่งห่างจากนี้ประมาณแปดร้อยกิโล แปดร้อยกิโลตรงนั้นก็มีเสาอโศกอยู่นะฮะที่แม่น้ำอโนมา แล้วก็หลังจากที่พระองค์ได้อธิษฐาน อธิษฐานเพศบรรพชิต ก็ได้ เสด็จมา แล้วก็มาเมืองราชคฤห์ เมืองแคว้นมคธที่เราไป ก็เก้าสิบกิโล เอาไปบำเพ็ญ เอาไปศึกษาใน สำ สำนักของอุทกดาบส ได้สมาบัติแปด อารานันดาบสได้สมาบัติเก้า เมื่อ ได้ ให้เขาเดินได้นะฝั่งโน้น อยากเข้ามาใกล้ๆนี้เข้ามาใกล้ๆเขาได้ให้เดินได้ จากนั้นก็ <coughs> พระนั่งโน้นก็ได้นั่นนะมาท้ายก็นั่งท้ายแหละดีนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็พระองค์ก็มามาที่นี่ครับ โดยมีอัญญาโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉิ ได้ มา คอยลุ้นคอยเชียร์ว่าถ้าพระองค์ได้ตรัสรู้จะได้ แสดงธรรม เพราะในนั้นก็คืออัญญาโกณฑัญญะ ท่านได้ ตอนที่ท่าน พยากรณ์ พยากรณ์ ว่าจะได้ เป็น ศาสดาเอกของโลกก็จึงได้พยากรณ์ไว้ว่าจะต้องเสด็จ เป็นศาสดาเอกของโลก เมื่อได้ทราบข่าวว่าองค์ได้ออกบวชก็จึงได้เสด็จตามออกตาม ก็มาคอยลุ้นคอยเชียร์ตรงนี้มันไม่ อันนี้เขาทำปิดใหม่นะปิดใหม่แต่ก่อนมันไม่ได้มีอันเนี้ยมันไม่มี มันไม่เหมือนถ้ำนะครับ แต่ก็ทำไว้เพราะว่ามันอาจจะ ปิดไว้เพื่อมันใส่กุญแจได้อะไรประมาณนี้แต่ปกติมันจะโพง โพงแล้วตัวนี้ก็ต่ำลงไปต่ำลงไป แล้วก็สะดวกสบาย พระองค์ก็ได้ ก็เรียกว่า อดอาหาร อดอาหาร จนพระวรกายซูบผอมที่เราไปอยู่ใน ที่ บำเพ็ญทุกขกิริยา เสร็จแล้วก็เมื่อ เรียกว่าอดอาหารกั้นลมหายใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่สามารถที่จะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ จึงเกิด อุปมาสามข้อ ข้อที่หนึ่งคือไม้ที่มันมียาง แล้วมันแช่อยู่ในน้ำมันก็ไม่สามารถจะมาสีไฟได้ ประเภทที่สองคือ ไม้มันมียางถึงมันไม่แช่ในน้ำ แต่ก็ไม่สามารถที่จะ สีไฟได้ ประเภทที่สามไม้มันแห้งแล้วก็ สามารถที่จะ อยู่บนบกแล้วก็สีไฟได้ติดได้ พระองค์ก็เห็นอย่างนั้นก็จึงได้พิจารณาว่า เราที่ออกบวชแล้วก็ถือว่าเป็นออก ออกจากความ ยุ่งเหยิงออกจากความ ในภาระต่างๆก็ออกมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเทวดา มาดีดพิณสามสาย สายที่หนึ่งก็คือ เข่งเกินไปเข่งเกินไป เหมือนกับเราเป็นคนใจร้อน เอะอะก็ โวยวาย เขาก็ฝ่ามือลูบง่อนมือหยุมตาตาบอดตายเนี่ยก็มีได้ ประเภทที่สองคือหย่อนยานเกินไป หย่อนยานเกินไปคือเป็นที่ คิดว่าคิดว่า ว่าว่าพรุ่งนี้ ค่อยทำบุญก็ได้ ตัวเองยังไม่ตายง่ายอะไรประมาณนี้ พอกลับมากินข้าว เห็นไม้จิ้มฟันคุยกันไปคุยมาเห็นจิ้มฟันอยู่ข้างๆ เอามาจิ้มฟันเล่น ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกเอาเสือกตาย อันนั้นทางสายกลางที่มัน ไม่ ก็เรียกว่ามันไม่เข่งเกินไปมันไม่หย่อนเกินไป ก็สามารถที่จะ ได้สำเร็จผลได้ พระโพธิสัตว์จึงได้ กลับมาเสวยพระกยาหาร อันนี้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ไม่พอใจไม่พอใจก็พากันหนีไป ที่พาราณสีที่เรามาเมื่อวานเนี่ย ระยะทางสองร้อยแปดสิบกิโล สองร้อยห้าสิบกิโล จากนั้นพระองค์ก็เมื่อร่างกายที่สมบูรณ์ โดยอาศัยคนชาวบ้านแถวนี้ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเอานมแพะนมอะไรมา พอร่างกายสมบูรณ์ก็จึงไปที่ต้นอชปาลนิโคตเดี๋ยวเราจะไป จากนั้นนางสุชาดา แต่ก่อนนี้นางไปขอพรไว้ตรงนั้นตรงต้นไทร ต้นอชปาลนิโคต ไปขอพร พอไป ขอพรสองประการก็คือให้มี สามีตระกูลเสมอกันแล้วก็ให้มีบุตรเป็นผู้ชาย เมื่อนางได้สมบูรณ์ได้ทุกอย่างนางก็ ไปบวงสรวงเทวดาก็ให้คนใช้ไปไป ปัดกวาดต้นไทรนะ พอไปแล้วก็เห็น พระโพธิสัตว์ซึ่งมี สีดุจดังทองเพราะสีของพระองค์นั้นจะตัดจะเปล่งปลั่งอยู่สองครั้ง คือก่อนจะตรัสรู้แล้วก็ก่อนปรินิพพานสีจุดจะดุจดังทอง ดังนั้นก็ทำให้ นางคนใช้ก็ได้กลับมาบอกนางสุชาดาว่า ตอนนี้เทวดารออยู่แล้วให้แม่เจ้านี่ให้ รีบไป บวงสรวงเทวดา นางสุชาดาก็ได้ข้าวมธุปายาส สี่สิบเก้าก้อน ไปถวาย ก็บอกว่าขอถวายเทวดา แต่ว่าพระองค์ก็บอกว่าเรายังเป็น มนุษย์ธรรมดายังไม่ได้ไม่เป็นเทวดงเทวดาอะไรก็บอกว่า อาพระองค์ก็ก็ขอถวาย ให้ท่านนั่นแหละ แล้วก็ให้กำลังใจต่อพระโพธิสัตว์ว่าความปรารถนาของข้าพเจ้าสำเร็จแล้วเนี่ย ก็ขอความปรารถนาของพระองค์ให้สำเร็จเหมือนดังความปรารถนาของข้าพเจ้า ครับ เสร็จแล้วนางสุชาดาก็กลับไป เมื่อกลับไปถึงบ้านก็ ยกคนใช้ให้เป็น ธิดา ของตัวเองตัวเองก็ไปอยู่ที่เมืองภาสีก็ไปบรรลุธรรมโสดาบัน ลูกชายก็สำเร็จพระอรหันต์ คือพระยสะแล้วก็ ลูก พี่ชายสามีก็สำเร็จโสดาบัน ดังนั้นที่ตรงนี้ก็นางคนใช้ก็เอามาใช้ แล้วก็นางก็ได้มอบ พื้นที่และสมบัติเนี่ย ให้แก่พุทธศาสนาตอนนั้นก็มีท่าน อุรุกัสสปะขยากัสสปะแล้วก็นาทีกัสสปะ ที่ได้บวชแล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ที่ ขยาศีสะที่อาตมาชี้ให้ดูนะ ท่านก็มาอยู่นี้แล้วก็ ต่อมา สมัยพระเจ้าโศกมหาราชก็มาสร้างสถูปแล้วก็นำพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่บ้านนางสุชาดา ส่วนนางสุชาดาก็ไปอยู่ที่พาราณสีได้สำเร็จโสดาบันแล้วก็ลูกชายสำเร็จอรหันต์แล้ว สามีก็สำเร็จโสดาบัน จากนั้นนะครับพระองค์ก็พระโพธิสัตว์ก็เอาถาดไปลอยกระทวนกระแส ไปลอยอธิษฐาน ถ้าถ้าถาดมัน ลอยทวนกระแสขึ้นไปแปดสิบศอกก็จะ อ่าอันนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูที่ลอยถาดจากนั้นพระองค์ก็ไปตรัสรู้ ที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พอพระองค์นั้นได้หญ้ากุสะหญ้ากุสะที่โสติยพราหมณ์ถวาย นั่งทับ นั่งทับหญ้าหญ้าก็คือโลกธรรมแปด ลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์เสื่อมยศเสื่อมลาภ ถ้าเรามานั่งทับมันไว้เนี่ยเราไม่เอาขึ้นมาสมองเนี่ย มันก็จะทำให้เรามัน ไม่หัวร้อน ไม่หัวร้อนหัวไม่ร้อน แต่ก้นร้อน ก้นร้อน แต่มันก็ไม่มีผลประโยชน์ก้นร้อนนะครับ มันไม่มีผลถ้าหัวร้อนเนี่ยไม่ได้ครับ ไม่ล่างฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดดูว่า พระองค์นั่งทับสิ่งเหล่านี้ไว้นั่งทับสิ่งเหล่านี้ไว้ เมื่อนั่งทับแล้วพระองค์ก็ จิตก็สงบ พอจิตสงบก็พบ สามประการ วันนี้เปล่ามันนี่นะ สามตัวหนึ่งหนึ่งก็ไม่ใช่
ใช่นะ
เออ คือหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคือเห็นตัวเอง บุพเพสานุสติญาณระลึกชาติได้ครับยามหนึ่งตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มยามสองสี่ทุ่มถึงตีสอง ยามสองตั้งแต่ตีสองถึงหกโมงเช้าสามยาม ยามที่หนึ่งพระองค์เห็นตัวเองบุพเพสานุสติญาณ ยามที่สอง รู้การเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลายอ่าเรียกว่าจุตูปาตญาณ ยามที่สามอาสวัคยาน เห็นอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้ว สามารถจึงจะกำจัด ได้จึงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เมื่อตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วจึงเกิดความปีติยินดี ปีติยินดี จึงได้อุทานว่า เขาเรียกว่าพุทธอุทาน อเนกะสังสารังคือภพชาติที่นายช่างได้ทำเรือนยอดให้แก่เราวันนี้เราสามารถที่จะทำลายได้ท่านไปเปิดอ่านดูได้ ถ้าไม่เชื่อถามอาจารย์ดู เสร็จแล้ว เมื่อ พระองค์ได้นั้น อุทานเสร็จแล้วดีใจ เมื่อดีใจ ก็จึงพิจารณาปฏิโลม ปฏิโลมทวนไป ธรรมะที่เรียกว่า มีอะไรครับ ชาติมรณะ ทุกขะมีให้ไปดูเลยนะครับนั่นนะก็คือมีภพมีชาติมีสังขารมีจิตวิญญาณมีอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะคือเขาเรียกว่าการ การ ปฏิโลม ปฏิโลมก็คือมันมีเหตุ เหตุสิ่งนี้ ถือว่าจิตใจเนี่ย ถ้าเรามีจิตใจถ้าเรามีสิ่งที่มัน เหตุที่เราคิดถึงลูกถึงหลาน เราก็ไปเกิดในท้องของลูกของหลาน แม้แต่พระครับแม้แต่พระ เอ๊ะแต่มาเล่าให้ฟังวันนี้ ยังเนาะยัง พระนี่ได้ผ้าจีวรมาเนี่ยครับไปเอาพี่สาวถวายผ้าไหมจาก ขอนแก่นมา เอามาถวาย เอามาทำ แล้วมันสวยงาม สวยงาม ทีนี้ก็การจะทำผ้าจีวรมันทำองค์เดียวไม่ได้ ก็จึงได้ ให้เพื่อนมาช่วยช่วยแต่พี่อ่าพี่สาวก็ เอ่อเอาอาหารเอาอะไรมามาช่วยมาถวายมา ทีนี้ท่านฉันมากดีใจ อาหารไม่ย่อยหรือย่อย ไม่หมด ท่านก็เลย ได้ มรณภาพ การที่มรณภาพเนี่ย จิตที่มันคิดอยู่ในผ้านะที่ที่มันเป็นผ้าไหมแล้วผ้ามันยังไม่ได้ใช้นะ ก็เกิดเป็นเลน เกิดเป็นตัวเลนเนี่ย ตัวเลน ไปถามใน Google เลย ตัวเลนเป็นตัวเล็กๆนะโยมตัวเลนก็วิ่งไปวิ่งมาเพราะผ้า ผ้าที่เป็นของพระสงฆ์นะโยม เขาจะต้องตัดแบ่งกัน เนี่ยอย่างเงี้ย ตัดแบ่งกัน เพราะว่าผ้าในสมัยก่อนมันหายากโยม มันหายากแต่อาตมาได้แล้ววันนี้ผืนหนึ่งแล้ว <laughs> ผ้ามันหายากโยมเนี่ย สมัยนี้มันก็ไม่ยากไม่ยากเฉพาะคนที่มีนะ องค์ที่ไม่มีก็ยากนะโยม สมัยก่อนเนี่ยอาตมาเนี่ยก็ มันก็แต่ก่อนเนี่ยอาตมาก็เย็บเย็บผ้าเป็นนะสมัยเป็นเณรเนี่ย เย็บเป็นหมดเลยโยม เป็นทุกอย่าง เรียนเป็นทุกอย่าง แต่ทุกวันนี้ก็ดีลิททุกอย่างแล้วก็ไม่เป็นทุกอย่างเพราะอะไร ถ้าเป็นทุกอย่างมันต้องทำทุกอย่าง ถ้าไม่เป็นทุกอย่างมันก็เลยไม่มีเลย เนี่ยคนฉลาดไม่ใช่ ก็คือ